พี่น้องวันนี้ไม่มีอะไรจะให้ดูนะครับ แล้วก็เลยมาดูการสาธิต การใส่ เปรต <laughs> เขาบอกว่าเปรตก็เปรตเอา ภาษาเขมรคือเปรตเปรตพี่น้องเอา นี่ครับก็จะเดี๋ยวให้มัดก่อนพี่น้อง ก็คือ เราต้องเอาไม้ไปปักอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ต้องปากอย่างนี้เลย
หรือมัดกับต้นไม้ได้ไหม
ไม่มีไม้อะไร
อ๋อถ้าไม่มีไม้ก็คือ
ไม่มีไม้ตรง
แล้วการใส่นี้จะเน้นแบบที่โล่งหรือที่รก
ที่โล่งนั่นแหละ
ที่โล่งแต่ใกล้ๆต้นไม้ใกล้ๆเงาะอะไรพวกนี้เนาะ
นั่นแหละ
อันนี้คือที่เขาใส่เอาปลาซิวปลาซิวอ้าว หลักๆคือปลาซิวอ้าวครับ เนาะ
ว้าว
ปลาซิวอ้าวอันนี้คือพี่น้องเดี๋ยวมัดติดให้ดูก่อนเดี๋ยวผมต้อง ถอยนิดนึง ก็
โบดักลือ
<laughs> เดี๋ยว
ยางวัด
หามุมดีๆก่อนมุมนี้เลยครับ โอ้ยพี่น้องต้องให้เห็นน้ำข้างหลังด้วยนี่คือการสาธิต โอ้ทางนี้มืดไม่ได้ครับ คือการใส่เปรตเปรต ภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรหรอกเลย ผมก็เรียกตามคำเรียกนี่แหละ ก็จะอ้าวสมมุติว่า
เอา
ถ้า ระดับน้ำที่เราจะใส่
เราไปบ้านมันเข้าข้างล่างนี้
อ๋อครับคือเราใส่มดแดงข้างในเนาะ
น้ำกัน
ทีนี้เอาระดับน้ำก่อนครับว่า
ดับน้ำขนาดนี้
แล้วไอ้ที่
น้ำลด
เป็นเส้นสามเส้นนี่คืออะไรครับที่เป็นรอยสามเส้นเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
น้ำ
ให้
เพื่อน้ำลด
เวลาลด
อ๋อคือเราวาง
มันจะลงมาอีกถ้าน้ำขึ้นเราใส่ดับนี้
อ๋อเผื่อมันเช้ามาสมมติเราไปใส่ตอนเย็นเนาะ เพื่อเราใส่ไว้ที่อันนี้เผื่อกลางคืนมันค่อยๆขึ้นมาอีก
ค่อยขึ้นมาอีกมันดับนี้
เผื่อเช้ามามันก็ขยับขึ้นอีกอ๋อ
นี่แหละ
ก็คือสามอันนี้ก็จะอยู่ประมาณว่า ไม่เกินตัวบน
ไม่เกินตัวบน
ไม่ต่ำกว่าตัวล่าง
เกินนี้
อาจจะอยู่ประมาณกลางๆก็เผื่อเนาะ ถ้าน้ำขึ้นมันก็จะขยับขึ้นหน่อยน้ำลงก็จะไม่เกิน เขามี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีตำหนิไว้ให้อยู่พี่น้องนะครับก็
มีตำหนิไว้ ถ้าน้ำขึ้น
ครับ
ใส่ดับนี้เวลาขึ้น มันอยู่ดับนี้ ถ้าน้ำลดเราใส่ดับนี้ได้มันลงมา
ก็เป็นการเผื่อไว้พี่น้องอันนี้
ครับผม
เคยถูกสูงสุดเยอะสุดประมาณ
2 โลกว่า
2 โล
กว่า
โลกว่าแล้วเราใส่ก็คือ ใส่หนึ่งคืนไม่ใส่หนึ่งคืน
ใส่ตอนเช้าตอนเย็นยก
อ๋ออันนี้คือใส่กลางวัน
เราต้องมาตอนเช้า
อ๋อไอตัวนี้คือเขาต้องใส่ตอนกลางวันใช่ไหม
ครับผม
ถึงจะเข้าดี
ใส่ตอนเช้า เราเอายืมมาใส่ตอนเช้าตอนเย็นประมาณ3 โมง 4 โมงนี่เราจะยก
อ๋อ พี่น้องนี่เลย นะครับเปรต เขาเรียกเปรตก็
ពេលមកក្រោយកណរទីមួយទៀត
นะ
នេះនៅនឹងភ្លើងនោះទេ
โอ้
វ៉ាយចំណាំ
พี่น้องอันนี้คุยเรื่องเปรตเรื่องปลาเดี๋ยวจะให้มีอะไรให้ดูอีกโอ้
มีอะไรให้
เอาวันนี้เราได้ข้อมูลคร่าวๆอันนี้ ถือว่าไซส์ใหญ่หรือไซส์
ได้ใหญ่เลยครับ
อันนี้คือไซส์ใหญ่สุดประมาณนี้ส่วนมากเนาะ
ได้
อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องไซส์ใหญ่เอา วันนี้เป็นเทคนิคครับผมเป็นเทคนิคเนี่ยการมัดก็จะประมาณนี้ครับถ้าเป็น ที่โล่งไม่มีไม้ก็ต้องเอาไม้ไปเสียบไปปักอย่างนี้ ครับการมัดก็จะมีระดับน้ำอย่างที่บอกครับ
ใบไม้ปิดข้างบน
นี่ อ๋อข้างบนที่ใช้ใบไม้ปิด
ครับผม
มดแดงเราต้องทำให้มันตายให้มันสลบก่อนไหม
ใส่ไปเลย
ตายแล้วเนาะ
เอามันไม่ปีนขึ้นบ่
ปีนแน่นอนตอนที่ก็สลับมา
อ๋อคือต้องทำให้มันสลบ
เราต้องเทน้ำไว้ก่อนเลย
อ๋อแช่น้ำไว้ก่อนไม่ให้มดแดงมันสลบแล้วก็อยู่ข้างในนี่แหละ เนี่ยมันจะมีร่องรอยมดแดงผมเห็นอยู่แวบๆอยู่ งานพี่น้องเห็นร่องรอยเม็ดแดงไหมมดแดง อันนี้ใส่ถุงไว้วันก่อนถูกไหม
งี้นี่มันดัก
อ๋อเป็นไงมุนเตรา
เพลงมา
ไงดะเตรา
บัดត្រូវហើយบัด នេះ
เราให้มาได้เราให้
อ๋อ
งี้นี่บัดត្រូវ
จะใส่วันก่อนติดอยู่พี่น้อง นี่ครับ
อินนี่แต่เวีย
เราบ้านรู้
ง่ายมาเบ้อ
เปรต
ไหมหมดอะ
มันนั่น
เดี๋ยวเราต้องแดดออกอย่างนี้แหละครับนี่ แดดออกแล้วก็ไปใส่ตรงที่ที่มันโล่งๆใกล้ๆป่าหน่อยหรือในป่าจะเป็นหุบแล้วมันโล่งๆใส่มดแดงพี่น้องแล้วคือใส่กลางวัน ใส่เช้า ยกตอนเย็น เอาผมก็เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้วิธีการใส่วันนี้เลยครับพี่น้องเห็นแก
เอาเปล
กำลังจะสาธิตให้ดูก็เลยมาเป็นความรู้ไปเลย อันนี้ครับที่ไว้สำหรับ มัดเนี่ย ไว้ผูก เนี่ยครับต้องใช้ไม้ไผ่ โอ้สุดยอดครับผม อาจารย์ของเราครับ
ไผ่
ที่แกพูดได้เพราะแกหมดไปเยอะครับผม แกพูดคล่อง
ไม่ได้นอนไปเยอะแล้ว
นี่ครับพี่น้อง
ของแปลก
ไม่แปลกครับผมของหมดเดี๋ยวนี้แหละ ก็เป็นบรรยากาศเด้อพี่น้องนะเราได้ความรู้เรื่องการ ใส่เปรตนะภาษาเขมรคือเปรตที่ดักปลาซิวอ้าวนะครับ เนี่ยวันนี้แดดออกแต่ปลาไม่กระโดดก็เลย ไม่มีผู้คนครับมียายอยู่คนเดียวนั่งเมื่อกี้เนี่ยเดินมายายกำลังทานข้าวเที่ยงพอดีครับ ยายกำลังทานข้าวเที่ยงอยู่คนเดียว ก็ ยังไม่เห็นมีปลาอะไรพี่น้องเดี๋ยว รอวันที่มัน มีอะไรอีกก็ค่อยมาถ่ายกันอีกพี่น้องยกยออยู่ฝั่งนู้นหน่อยนึง ตกเบ็ด แล้วกี่บะไตรโอยหนูพี่น้องเขาตกปลาอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับสักหน่อยนึง นะครับ
ได้เฮ้ยโอ้หนัง
ก่อนจะไปให้ดูนิดนึง โอ้ยพี่น้องเอ้ยได้ความรู้ไม่พอได้ของแซ่บอีก เดี๋ยวไปดูว่าตกปลากันสักหน่อยนึงครับ พี่น้องได้ความรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับผม แกบอกว่า ตอนที่เราจะไปยกนะครับคือเราสมมติว่าเราใส่ในน้ำแล้วเนาะ แล้วเราลงไปเนี่ยเราต้องเอาไม้กิ่งไม้ใบไม้ มาอุดก้นมันไว้ก่อนพี่น้อง เนี่ยอุดก้นมันจะมีรูอยู่ตรงกลางนะ นี่ครับเราต้องไปอุดก้นมันก่อนครับช่วงที่เราลงไปเนี่ยเรา ตัดเอายอดไม้ใบไม้มาปุ๊บเราก็ม้วนอุดปุ๊บก่อนที่เราจะยกออกครับผม เนี่ยก่อนที่เราจะดึงออกเราลงน้ำไปปุ๊บเราก็ ลงไปอุดก่อนเลย แต่ทีนี้แกบอกว่า วิธีสังเกตนะครับวิธีสังเกตว่าปลาเข้าดีไหมสมมุติว่าเอา น้ำอยู่ระดับประมาณนี้เนาะ เรามองแต่ไกลๆเนี่ย จะเห็นน้ำเปียกน้ำจะเปียกขึ้นสูงเกินระดับเป็นชื้นเหมือนเปียกชื้นขึ้นน่ะ นั่นหมายถึงว่าปลาเข้าอาจจะเข้าเยอะด้วยซ้ำครับเพราะว่าปลามันจะกระโดดกระโดดไปกระโดดมาตึ้งตึ้งน้ำก็จะกระเด็นกระดอนเปียกนะ สมมติว่าเราตั้งระดับน้ำไว้แค่นี้แต่มันชื้น น้ำมันจะชื้นเราก็มองผิวน้ำนะผิวน้ำอยู่ประมาณนี้แต่ว่ามันเปียกชื้นขึ้นบน เปียกชื้นขึ้นบนอย่างเงี้ยนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะติดปลาเยอะนะแต่ว่าอาจจะไม่เยอะก็แล้วแต่แต่หมายถึงว่ามีปลาเข้าแน่นอนเพราะว่าปลามันจะกระโดดข้างในนี้นะครับเวลามันเข้าไปมันก็จะกระโดดกระโดดเสร็จก็น้ำก็กระจายกระจายมาเปียกนะครับผมเอ้ยเป็นเทคนิค ในการสังเกตนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านพี่น้อง ภูมิปัญญาชาวบ้านในการดัก ปลาซิวอ้าวนะครับผมเดี๋ยวไปดูเขาตกปลา ฝั่งนู้นหน่อยนึงพี่น้อง พี่น้องได้ความรู้เรื่องเปรตแล้ววันนี้ยายอยู่คนเดียวยายเหงาไหมยาย โอ้ยายไม่เหงาหรอกยายถูกหวยไหมวันนี้นี่ <laughs> ยายได้ลอยกระทงไหมเมื่อคืน ว้าไปลอยกับตานี่ยาย เออยายลอยคนเดียว <laughs> เอาพี่น้องโอ้ย ช่วงนี้เงียบปลาครับเอา แซวยายนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวไปดูว่าตกเบ็ดตรงนั้นได้ไหม โอ้เดี๋ยวไม่ต้องไปตรงนู้นหรอกตรงนี้ก่อนนะพี่น้องดู <laughs> ตกเอาปลาเข็งครับ ว้า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนี่เกรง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 นี่ ตกปลาเข็ง เนาะปลาขึ้นปลาขึ้น ว้าวอุ้ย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  พี่น้องผู้คนเริ่มมาดูปลากันอีกแล้ว เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับก็มาดูปลาดูอะไรกัน เขาได้ปลาไหมพี่น้องทางนี้ โอ้ไม่ได้เลยโอ้ แล้วตกปลาอะไรครับปลาหมอบ่ ไหนปลาหมอ โอ้อันนี้เหยื่อ ไหนโอ้นี่ไงพี่น้องปลาหมอตรับ ปลาหมอตรับ ปลาตรับ วันนี้เงียบเหงาพี่น้อง เดี๋ยวรอครับรอให้ปลามาก่อนพี่น้องเดี๋ยวก็ได้คลึกครื้นอีกครับ
ทานมากคนก็มาหลายอยู่
มันขึ้นนิดหน่อยเอา ไม่เป็นไรพี่น้องวันนี้เราก็มาได้ความรู้เรื่องการใส่เปรตนิดหน่อยครับผม <laughs>